เกิดอะไรขึ้น อ้าว พี่ใหญ่ก็มาพอดี เสือหลับบ่ อย่าปลุกนะ เวลาเสือหลับนะ
มีอะไร
อะไรนะ อะไรนะหมิว
เคสค่อยเป็นคนจ่ายตังค์
เหรอ
สั่งมาเหลืองส้ม
เหลืองส้ม เออ
ฟ้าดูเหมียว ย่องมา
อืม
บอกว่ารับวันนี้ทำไมมาเร็ว
อืม ได้อะไรบ้างหมิวได้อะไรมาต้นหมิวน่ะน่ะด้านล่างน่ะน่ะในกระเป๋าเหลืองนั่น
ขนมขนม
ขนมเฮ้อ
ไม่ให้ถ่ายบ่
เขาเอาไปกินหมดแล้วไปที่บ้านบอกเขาทายเขาเขารู้หมดแล้ว
เขารู้หมดแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร
อ่าเอาเอาทีหลัง
โอ้ย มากินบักทาน
เสือหลับ
ไปเฮาไปทำภารกิจ
ไปทำภารกิจนี้
ป้าที่บ้านบอกว่าป้าที่บ้านเอาไปกินหมดแล้ว เออ กินให้รวยไปเลยเนอะกินให้รวยไปเลย
อือฮึ
บอกว่าเอาไปกินหมดแล้ว
คลิป
บอกให้กินไปกินให้รวยไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละบอกว่ากินไปหมดแล้ว บอกกินให้รวยไปเลย
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจเนี่ย
นี่นะคะ ไปภารกิจพลอีก
ให้ป้า ไป
ถือทำภารกิจให้ป้าเนี่ยไปรับเด็กมา รับเด็กมาตอนแรกว่า
รับเด็กมา
ตอนแรกว่าจะไปไปส่องอ่า
ไปไหว้
น้ำมนต์ขึ้นสแตนหาสีน้ำมนต์ไม่เจอส่องก็จ้องมองมองอยู่ตรง
ไล่ไล่หูไล่ตา
ส่องก็จ้องมองมองอยู่ตรง
ไล่หูไล่ตา
ตรงรั้วเหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่า
จอบดูอะไรก็ไม่รู้
ผู้ปกครองอันแอบดูเด็กเล็กนะนะแบบว่าอู้เด็กจะร้องลูกจะร้องไหมนะจ้องจ้องมองมองเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
อ่า ใช่
ขำอย่าอาทิตย์อ้าวนึกว่าเมื่อแล้ว
ยังบ่
นึกว่าเมื่อแล้วแต่ว่าแล้วแล้วคือว่าเก็บเครื่องแล้วสั่ง
อืม เดี๋ยวสักครู่เอาทำภารกิจนี้ก่อนให้ป้าก่อน
เบิ้งพลอี
เบื้องยัง
ไปไปเบิ้งไปเบิ้งค่ะ
อ้าวได้อะไรมา
ไปแว่ไปแว่ภาษาเรียก
พอแล้วยังบ่ทันได้เฮ็ดภารกิจให้ป้าอยู่นี่
ว่าเราเอาอันนี้
ป้าสิกลับมาถึงแล้ว
ไปทำธุระให้ป้าแล้วก็เลยไปรับเด็ก แล้วก็ไปส่องส่องจ้องจ้องมองมอง
อะไร
เด็กกลับมาเจอเซอร์ไพรส์เสือพาไปกลับมา
อะไร
ได้อีหยังแม่นหยัง
มาค่ะพี่ยูโรจัดไปสองผลงานเพลงแล้ว
ที่ไหน
แมนบ่
เออ คุณเธอไปอยู่ที่ไหนมา
ไปรับเด็กไปรับหลาน
ไปไปไหนกันมาวันนี้
ลูกหลาน
โอ้โห นี่ ดูผลงานสิเต็มหน้าเลย
ผลงานไปเหมาอะไรกันมาคะ
อ่า
เออ
ไปได้อะไรไหนยังไม่ได้ฟังได้กี่
มาดูมาดู
คนทาง
จัดไปสองเพลงแล้ว
มะนาว มะพร้าวจำปี
ฮะ
เหมาเพลงมาเพลงมา
นั่น
โป
อ๋อลำโพ
ลำโพ
ง
งอัพขอสักเพลง
ถ่ายได้เปล่า
ถ่ายไม่ได้แล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ไง
นั่น นั่นนะสิ
ต้องปิดเสียงเอา
อ่ะก็ร้องสดไงร้องสด
อืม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 
ปิดเสียงเอา
อ่ะเสียงสดเสียงสด
แน่หรือ
ใส่ไม้นะคะ
ฟังเสียงก็รู้ว่าหมดแรง
เออเอาเอาไหนไหนไม่ไหนไม่ไหนไม่นะเอาสักหนึ่งบทเพลงสิ
นักร้องหมด
FC เรียกร้องค่ะ
เอาเร็ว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 
เอ้ ย
เออ
เร็วเร็ว
จ้าจ้า
ร้องสดร้องสด
อืม
เอาแล้วพี่ยูโร
เอาไม่สดก็ตัดเสียงออกตัว
จะมาสดอะไรอ่ะ
ก็คือไม่มีดนตรี
ก็ไม่ต้องอัดสิ
อ่ะ
อ๋อ
ถ้ากลัว ถ้ากลัวลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่กลัว เอาเลย จะเสี่ยง
อืม ตัดเสียงเป็นอยู่เนาะ
จะเสี่ยงเอาเลย
อืม
FC จะได้ไอ้นี่
เมื่อกี้ก็จัดไปสอง
อืม
ไปถึงไหนกันมา
ผลงานเพลง
อือหือ ไปไหนโกโบ
สกลอีกเหรอ
ข้อคืนข้อคืนของ
อ๋อ
โกโบโกโบที่อยู่ที่ไหนอะ
สกล
พังโคน
พังโคน
อืม
พังโคนบ่
อะไรซื้อซื้อว่าอะไรนะ
โกบอน
โกบอลเฮา
โกบอน
โกบอล
ไอ้เราโกโบโกโบอืม
โกบอลเฮา
คาราโอเกะ
นั่นคาราโอเกะ
อ่ะ
แล้วก็กลับมาร้านต้นไม้นี่แหละ
คนดังลืมหลังควาย
พอยานต้นไม้ถ้าไม่พอพรุ่งนี้หนูพาไปซื้อ
อ๋อ
พรุ่งนี้หนูมีแหล่งและตลาด
ตลาดนัดอีกอะ
เออพรุ่งนี้ตลาดนัดเหรอเช้าเหรอ
นัด ใช่ใช่
ตลาดนัดตอนเช้า
ตลาดนัดตรงนี้แหละใกล้ๆนี้แหละ
ตลาดนัดกุลคำเรานี่
กี่โมง
แต่จะเช้าถึงเที่ยงนน
เช้าเลย
โอโอเค โอเค ได้ได้
นั่นไปอีก
อืม
Bluetooth mode.
ไอ้มือถือสมา
อ้าวเดี๋ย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 ว
Connected.
อาท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตได้อันนั่น
อาท่านผู้ชม
เพลงอะไรคะ
อ่านั่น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 
เอาเลยอันไป
ได้ยินนะ
มาอีกแล้วค่ะนี่ท่านผู้ชมเยอะเลย
ก่อนรอไปก่อน ไปเข้าไปเต้นไป
มามาท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หูห่างเครื่องมาแล้ว
เข้าไปเต้นไปแล้วนะ
นึกไว้ทุกนาที ถ้าก็ไปได้ดีและคงไม่มา
อ่า
เออ
ขี่ควาย
เออ
เขานั้นคงแนงนาย
เออ
เบื่อนั่งหลังควาย เบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา
เดี๋ยวดอกไม้ออกดอกเลย
อ่
โอ้เห
นึก
า
รอ
ไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกัน
เดี๋ยวดอกไม้ออกลูกเลย
อ่าแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์
ทิ้งกันให้คอยตั้งตา
อืม
แดนเซอร์มา
ไปได้ดีมีค่าลืมสาวชาวนา
เยอะ
คนซื่อชื่อลุง
อืม
ได้เจอคนเล็บแดงแดงๆปากแดงแก้มแดงแดงๆอยู่ในบึงหลวง
นั่นป้าอ้วนจะลุกเต้นแล้วนะ
ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสูงคน
จะลุกเต้นแล้วเหรอเออดาดาทนไม่ไหว
ชื่อลุง เขาเลยไม่ห่วงไม่สน
ดาดาทนไม่ไหว
เออ
ดาดาทนไม่ไหว
นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียว
เอออ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะไปไป
คน
อ้าวอ้าวอ้าวทนไม่ไหวแล้ว
ไป
ลวงให้ลาวมองมน
เออ
นี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย
เออ ทนไม่ไหวแล้ว
อ่า
ทนไม่ไหวแล้ว
รู้หนูว่าไปทุ่งนาหนูไปยืน
เดี๋ยวอีกหน่อยป้าไทยบ้านแหละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไปเหรอ
อืม
เอาไม่กดถ่ายอ่ะ ไม่จัดมา
โอ้ หาจะ
ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาลบนะ
ทุกนาที
อ่า
นาที
ถ้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่เรา
เ
อ่า
ต้นไม้วันนี้
ออ
เขานั้นคงแนงนาย เบื่อนั่งหลังควาย
เออ
เบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา
โอ้ยขอร้องเลยสักเพลงหนึ่งเด้อ
ไว้ทุกนาที
เออ
ขอร้องเพลงสักเพลงเด้
ถ้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่
อ
อ่า
มา
ต้นไม้คงจะโตไวนะ
ลืมสาวชาวนา
แม่พรุ่งนี้มามัน
คนซื่อชื่อลวง
ต้นมะขามมันดกเลย
ต้นไม้โตไว้แล้วต้นไม้ไม่มีต้น
เจอคนเล็บแด
เฮ้ยเฮ้ย
งๆปาก
เฮ้ย
เออเออเออเอา
แดงแก้มแดงแดง
เออ
ไป
เออ
เต้น
ๆให้สาวนา
ไม่
นาน้ำตาสวง
ไม่ได้ปลูกต้นไม้ดอก
คนซื่อชื่อลวง
เอาเต้น
ก็เลยไม่ห่วงไม่สน
ได้
นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวแล้วคงจะมา
ไอ อะไรเดี๋ยวเขาไปตัดเอง
เอาไปไปไปในบ้านเอา
เอาไปไป
ลวงให้ลาวมองมน นี่หรือใจคน พอดังก็ลืมล้างว่า
เอ อ เอาบอกว่าเต้น
ว้ายเอาไม่ใช่
ก็ดังก็ลืมล้างควย
เออ
อ้าว
เอ
เออตบมือ
ขอหน่อยขอขอขอสัก
อตบมือ
ตบมือ
เนี่ย
เพลงขอสัก
ตบมือ
มันเด้งออกอีกแล้วอ่ะ
เพลงค่ะ
ร้องเลยค่ะอ่ะ โบแดงแสลงใจ
มาเต็มมันต้องออก
เออโบแดงโบแดง
ต่อไปนะ
นี่ไงนี่แหละ
โบแดง เออ
ตึงตะเรงตึง
เออ
ตึงตึง
ต้นไม้ไม่ต้องปลูกนะคะวันนี้
ต้นไม้ไม่ต้องปลูกนะคะ
ต้นไม้ไม่ปลูก
ดูต้นไม้ก่อน
คอนเสิร์ตมาแล้วคอนเสิร์ตมาแล้ว โบแดงแสลงใจ
เอาแม่ตะกร้าหนูไปไหนอ่ะ
เห็นโบแดงแสลงในใจ
เอา
เห็นยามไหน ใจหายยามนั้น
พี่แอนไม่ติดแดงแน่นอน
เขาซื้อให้
อย่าเอาให้เหมือนนะอย่าเอาให้เหมือนนะ
วิญญาณนะ
ผมทำอยากจะให้เสียงเหมือนต้นฉบับ
เมื่อวัน สงกรา
เ
มันวิญญาณใช่ไหม
นต์
สวัสดีค่
ออ
อีกไม่นาน
ะตอนนี้เราประกวดร้องเพลงอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
เขานั้นไปซื้อ
แม่ดาเพลงยัง
ต้นไม้มันจะงามแต่ต้นไม้มันจะไม่มี
ที่ท้ายทุ่ง
โอ้ผู้ผมเหมือนมันผมผูกใจ
งามและจะลูกดกด้วย
ไม่มีว่ามันไม่ได้ปลูกไง
เออ
อย่าว่านะต้นไม้เสาตายอะ
ตายวันละหลายสิบค
เออ
เอ
น
กูต้องไปลบตรงไหนเนี่ย
อ
ไปชดใจคน
เสือทำให้เสือทำเสือ
อยากได้ให้พร
เออ
ด้วยโบผูกผม
เออ
ขอสาดน้ำมาทีวะหมันไส้
ตายไส้รู้แล้วรู้รอด
เออ
ตายไส้รู้แล้วรู้รอด
เออ
จะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย
เออ เออ
ไปเลย
เออ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เออเออเออ
ไปเลย
เออเออ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เออ
ไปเลยต่างคนต่างเดิน
เออเออ
โอ้กองเชียร์เยอะ
เออเออ
แล้วว่า
เลย
เออ
อยู่เชิ
หางเครื่อง
ญ
กลับมาหา
มา
ไม่อา
อย่าว่าแอนลา
อ่
อ้าไม่อาขารอ
ไปเลย
า
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย เออ
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลยหลีกไปให้ไกล
กูแล้วเหรอภารกิจค่ะ
ภารกิจภารกิจเรายังมีแล้ว
ผู้ชายชื่อโบ
เออเอาไป
ปู
โอ้ยมาเนาะ
เลยไปเลยไปเลย
กาเจ้ากระใจง่ายคอยเอิ้นมากับมา
อ้าวพวงมาลัยอยู่ไหนอะแม่
เออ
พวงมาลัย
อ้าว ให้ตายด้วยลาวัน
เอาไปเพลงไหนแล้วคะเนี่ย
ไม่มีทิปเลยไม่มีทิปเหรอ
โอ้ผู้ผม
พวงมาลัย
มาลัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยนทิ้ง
อยาอยาอยา
โยนทิ้งลงบ่อ
เออ
พวงมาลัย
ก็หูไปเลย
หลอกก็ท่าหลอกลวง
เออ เออ
โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำคฉันน้ำตารวง
เสือเห็ดพะโล้
ชีวิตติดบ่วงให้ดีโชดช่วง
ชอบช้
ช้ำช้ำ
ปวดกระเป๋าใหม่
ระกำทน
เออเออ
อกคนระเบิด ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
เออ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดก็จะไปเกิดกับใครก็เชิญไปเลย
เออ
ไปเลย
เออ
ไปเลยไปเลย
เอาเอาเออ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 
ไปเลย ไปโอ๊ยมันออกกันทางเดิน
ำโอ้หาเครื่องรายการ
เออหาเครื่องหาเครื่อง
ห่างเกิน
และ
ในการเออ
ด้วยกัน
ใจ เธอ
เออ
กลับมาหา
ไม่อ้าขารอ
ไม่ แทนรอ ไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
ไปเลย ไปเลย
เออ
ไปเลย ไปเลย ไปเลยต้นไม้ไม่ต้องปลูก วันนี้ไม่ต้อง
เศษติ
ปลูกแล้วเอ่ย
เฮ้ยปิดปิดปิด
ไปเลย
ไป
ไปเลย ไปเลย ไปปลูกต้นไม้ ไปเลย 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 ไปปลูกต้นไม้ไป
วันนี้ความสุขใช่ไหมปล่อยความสุข
ใช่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 
จ้า
โอเค
แม่สองต้นปลูกต้นไม้นั่น
จบแล้วนะคะผลงานเพลงนะคะ
ฮะ